สวัสดีครับจาก Smart Digital นะครับ ตัวนี้คือล็อกดิจิตอล5ระบบนะครับรองรับการเปิดด้วยมือถือสแกนนิ้วรหัสการ์ดและกุญแจนะครับ เหมาะสำหรับประตูสวิงเปิดเข้าออกแล้วก็สามารถเปลี่ยนแทนลูกบิดได้ทันทีนะครับตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็มีระบบอะไรบ้างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ระบบแรกนะครับก็เป็นระบบสแกนนิ้ว นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นล็อก auto อันนี้คือนิ้วที่ลงทะเบียนไว้นะครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับและเขาจะหน่วงเวลาแป๊บนึงนะครับก็จะล็อก นะครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือเป็นระบบการ์ดนะครับที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ เราสามารถทัชหน้าเครื่องแบบนี้นะครับ ก็สามารถ เปิดได้เลยนะครับแล้วก็ จะล็อก auto เช่นกันนะครับ ระบบต่อไปนะครับก็ผมตั้งรหัสไว้นะครับเป็นระบบรหัส password นะครับก็6364945# นะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ จะล็อก auto เช่นกันนะครับ ระบบต่อไปก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับกดสั่งการผ่านมือถือด้วยบลูทูธนะครับ ก็กดแล้วก็จะเปิดได้เลยแบบนี้นะครับก็จัดการได้ง่ายนะครับ ส่วนระบบต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ เป็นกุญแจนะครับข้างในเป็น ไส้ทองเหลืองนะครับ แล้วก็ จะมีกุญแจให้2ดอกนะครับ ข้อดีก็คือว่ากรณีที่แบตเราหมดนะครับหรือว่าเครื่องเสียเราสามารถไขกุญแจเข้าไปได้นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เขาเปลี่ยนเป็น cover แม่เหล็กแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนสลักที่ให้เนี่ยก็จะเป็นสลักสแตนเลส304นะครับเป็นสลักกันเขี่ยนะครับกันงัดแงะนะครับก็จะอยู่ให้ในชุดนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ cover ตัวนี้เป็น ABS นะครับ cover ถ่านข้างในจะมีถ่านอังคลา AA 4 ก้อนนะครับใช้งานประมาณ 1 ปีนะครับก็ สามารถเปลี่ยนได้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ